สิบสาม ข้อคิดดีๆ จากหนังสือใจดีกับตัวเองบ้างก็ได้ หนึ่ง การเล่นโซเชียลมากเกินไปอาจทำให้เราซึมเศร้าได้ เพราะเราอาจจะคิดว่าคนอื่นมีชีวิตดีๆ ทั้งที่ความจริงอาจจะไม่ใช่เลย สอง เราไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าใคร อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น สาม เราควรรักในตัวตนที่เขาเป็น ไม่ใช่ตัวตนที่เราอยากให้เขาเป็น สี่ เราไม่จำเป็นต้องรอให้สำเร็จถึงจะภูมิใจในตัวเอง ให้รู้สึกภูมิใจในทุกๆก้าวที่เราเดินไปข้างหน้าสู่ความสำเร็จ ห้า การพบจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องน่าอาย เวลาเราไม่สบายกายเรายังไปพบหมอเพื่อรักษาเลย หก บางทีการถูกปฏิเสธก็ช่วยให้เราตัดสินใจในบางเรื่องได้ง่ายขึ้นเหมือนกัน เจ็ด ระวังสิ่งที่เราจะแสดงในออนไลน์ ถ้าเราไม่กล้าพูดต่อหน้าก็อย่าเอาไปแสดงในออนไลน์ แปด รู้จักกอดตัวเองและขอบคุณตัวเองให้มากๆ เก้า ยินยอมให้ตัวเองสบายใจและมีความสุขได้ สิบ อย่าเอาแต่ต่อว่าตัวเอง สิบเอ็ด พ่อแม่ผิดพลาดได้ ความรักของพ่อแม่ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลา สิบสอง ถ้าเราพยายามทำให้คนอื่นพึงพอใจ จะมีคนหนึ่งที่ไม่พึงพอใจเสมอ นั่นคือตัวเราเอง สิบสาม เราต้องเรียนรู้การยอมรับความพ่ายแพ้ สามารถปลอบใจตัวเองและเป็นเพื่อนตัวเองได้